ชีสนมสดเนื้อเด้งๆแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ง่ายเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ไม่ยากเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่ สอง อย่างเองค่ะ อันดับแรกที่ต้องเตรียมก็คือนมสดค่ะ วันนี้ก็คือลองทำเป็นนมสด หนึ่ง ลิตรนะคะ ที่อินเดียการทำชีสนมแบบนี้ถือเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะแล้วก็มีขายกันทั่วไปเลยค่ะนำนมของเรานะคะมาต้มจนเดือดค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอันดับสองก็คือเป็นมะนาวนะคะ ใครไม่มีมะนาวก็ใช้พวกน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ สามารถใช้ได้ค่ะ ก็นำน้ำมะนาวนะคะ เทลงไปในนมที่กำลังเดือดค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมันเริ่มเป็นลิ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันช้าเกินไปหรือว่ามันไม่จับตัวเป็นก้อนเนี่ยก็ให้ใส่น้ำมะนาวเพิ่มค่ะ กิ่งก็ใส่น้ำมะนาวเพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็พอคนๆแบบนี้จะเห็นได้ว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วก็ชีสของเราเนี่ยเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็นำมารองด้วยผ้าขาวบางค่ะ กิ่งจะล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อเอาพวกรสชาติของมะนาวเนี่ยออกไปค่ะ จากนั้นก็บีบนะคะ บีบเอาน้ำออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ แล้วก็ผูกเป็นปมแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเอาอะไรหนักๆมาทับนะคะ เพื่อรีดน้ำออกให้หมดค่ะ ทับไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าน้ำเนี่ยออกไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะได้ชีสก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อใช้ในการทำอาหารต่อไปค่ะ รสชาติจะมีความออกนมๆนะคะ เอาไปทำอาหารทำขนมอร่อยมากค่ะ